ถ้าความฝันของคุณไม่ได้จบลงแค่ตอนที่ตื่นละถ้าภาพสะท้อนในกระจกไม่ใช่คุณแต่คือใครอีกคนที่กำลังจะกลับมา คืนนี้เธอจะได้รู้ว่าความฝันบางครั้งอาจไม่ใช่เพียงจินตนาการ แต่คือคำเตือนจากอดีต และเมื่อเธอเปิดกล่องไม้นั้น เธอจะไม่มีวันกลับมาเป็นคนเดิมอีกต่อไปเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นไม้เปียกคลักคลุ้งในอากาศ อาริยานั่งเงียบอยู่บนเตียงเก่าในห้องพักเล็กๆ ดวงตาเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงจันทร์ลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ ทาบเงายาวบนพื้นห้อง เสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กตอก แต่จังหวะนั้นกลับไม่สม่ำเสมอ บางครั้งเร็วขึ้น บางครั้งช้าลง เหมือนมันมีชีวิตของตัวเอง อาริยาขยับตัวช้าๆ หัวใจเธอเต้นแรง ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองอยู่จากมุมมืดของห้อง แต่เมื่อหันไป กลับว่างเปล่า เธอหายใจเข้าลึก พยายามปลอบใจตัวเองว่าเป็นเพียงจินตนาการ แต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดิน ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนหยุดอยู่หน้าประตู มือของอาริยาสั่น เธอค่อยๆลุกขึ้น เดินไปยังประตูไม้ เงาของเท้าปรากฏอยู่ใต้ช่องแสง ใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น อาริยาเปิดประตูช้าๆ แต่ด้านนอกกลับว่างเปล่า เพียงหมอกหนาทึบลอยเข้ามาภายในห้อง เธอถอยหลัง ลมหายใจเริ่มติดขัด ทันใดนั้น ภาพสะท้อนของเธอในกระจกเริ่มสั่นไหว ใบหน้าในกระจกค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าของหญิงคนหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก หญิงในกระจกยิ้ม แต่ตาไม่ยิ้มเลย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหัวของอาริยา คำพูดที่เธอไม่เข้าใจ แต่กลับรู้สึกหนาวสั่นทั่วร่าง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เธอถอยหลังชนเตียง ไฟในห้องดับลงทันที เหลือเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง และภาพเงาของหญิงในกระจก ที่เริ่มก้าวออกมาทีละก้าวจากด้านในนั้น อาริยาแข็งค้างอยู่กับที่ ดวงตาเบิกกว้าง เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหูของเธอเอง ทุกอย่างรอบตัวนิ่งสนิท แต่เงาในกระจกกลับขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ หญิงในกระจกมีผมยาวดำขลับ ใบหน้าซีดขาวราวกระดาษ ริมฝีปากสีแดงเข้มเหมือนเปื้อนเลือด เมื่อเธอก้าวออกจากกรอบกระจก พื้นไม้ใต้เท้าอาริยาก็เริ่มสั่น เสียงไม้ลั่นดังแกรกแกรกเหมือนมีแรงบางอย่างบิดงออยู่ใต้พื้น อาริยาหายใจแรง เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขากลับไม่ขยับ เหมือนมีบางสิ่งมาพันรอบข้อเท้าไว้แน่น เธอก้มลง ในเงามืดนั้น เธอเห็นมือซีดสองข้างโผล่ขึ้นมาจากพื้นไม้ นิ้วเรียวยาวค่อยๆจับข้อเท้าของเธอไว้แน่นขึ้นเรื่อยๆ อาริยากรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ เสียงของเธอเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ หญิงในกระจกหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นแผ่วแต่เยือกเย็นราวกับน้ำแข็ง เธอพูดประโยคบางอย่างในภาษาที่อาริยาไม่เข้าใจ แต่ในใจของอาริยากลับรู้สึกถึงความหมายของมัน ความหมายที่บอกว่า เจ้าคือฉันและฉันคือเจ้าคนเดิมที่กลับมา ลมหายใจของอาริยาหนักขึ้น เธอรู้สึกเหมือนมีแรงดึงบางอย่างกำลังฉุดร่างเธอเข้าหากระจก ห้องทั้งห้องเริ่มหมุน ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นภาพเบลอ เธอพยายามคว้าเตียงไว้ แต่ปลายนิ้วกลับทะลุผ่านเหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เธอตกอยู่ในความว่างเปล่า เสียงลมหายใจหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นถี่ ภาพเบื้องหน้ากลายเป็นถนนสายหนึ่ง ถนนเก่าที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน สองข้างทางเต็มไปด้วยตึกไม้และโคมไฟโบราณ มีหมอกบางๆคลุ้งไปทั่ว เธอเดินช้าๆไปตามถนน ทุกก้าวของเธอเบาแต่กลับได้ยินชัด เสียงฝีเท้าสะท้อนในความเงียบ เหมือนเสียงของใครอีกคนเดินตามหลัง อาริยาเหลียวกลับไป ไม่มีใครอยู่ แต่เธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจแผ่วเบาอยู่ข้างหู เธอเร่งฝีเท้า หมอกเริ่มหนาขึ้น เงาของหญิงในกระจกปรากฏขึ้นที่ปลายถนน เธอยืนอยู่ตรงนั้น ในมือถือกล่องไม้เล็กๆ หญิงคนนั้นพูดด้วยเสียงนุ่มนวล แต่แฝงความเศร้า เจ้าลืมสิ่งที่เคยเป็นของเจ้า อาริยาขมวดคิ้ว ของฉัน หญิงในกระจกพยักหน้า สิ่งที่เจ้าทิ้งไว้ในความฝัน กล่องไม้ค่อยๆเปิดออกเอง ภายในมีรูปถ่ายเก่า รูปของหญิงที่หน้าตาเหมือนอาริยา แต่สวมชุดไทยโบราณ ด้านหลังของภาพเขียนว่า การเดินทางของวิญญาณจะไม่สิ้นสุด หากความทรงจำยังคงอยู่ ทันใดนั้น ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยน ถนนโบราณกลายเป็นลำธาร เสียงน้ำไหลแผ่วๆดังขึ้น เธอเห็นหญิงในกระจกค่อยๆ จางหายไป เหลือเพียงเงาในน้ำที่สะท้อนใบหน้าของอาริยาเอง แต่ใบหน้านั้นไม่ใช่ของเธอในตอนนี้ เป็นใบหน้าของหญิงในรูปถ่าย อาริยารู้สึกหนาวไปทั่วร่าง เธอแตะหน้าตัวเอง สัมผัสได้ถึงผิวที่เย็นเฉียบ เมื่อมองลงไปในน้ำ เธอเห็นมือของตัวเองเปลี่ยนเป็นสีซีดขาว เหมือนร่างของหญิงคนนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ากลับมาแล้ว อาริยาสะดุ้ง น้ำในลำธารเริ่มหมุนวล แรงดึงมหาศาลฉุดร่างเธอลงไป เธอตะเกียกตะกาย แต่ยิ่งดิ้น แรงดึงยิ่งแรงขึ้น จนเธอถูกกลืนเข้าไปในกระแสน้ำมืดสนิท ความมืดปกคลุมทุกสิ่ง มีเพียงเสียงหายใจแผ่วเบาและหัวใจที่เต้นอยู่ในความเงียบ เมื่ออารียาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอกลับมาอยู่ในห้องเดิม ไฟในห้องติดขึ้นเอง ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่บางสิ่งเปลี่ยนไป เธอมองไปที่กระจก ในนั้นยังคงมีเธอยืนอยู่ แต่ภาพสะท้อนกลับยิ้ม ในขณะที่เธอเองไม่ได้ยิ้มเลย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากในกระจก และเธอสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ หญิงในกระจกสวมสร้อยคอที่เธอไม่เคยมี สร้อยคอเส้นนั้นเหมือนกับในรูปถ่ายในกล่องไม้ อารียาค่อยๆเอื้อมมือแตะที่ลำคอของตัวเอง ปลายนิ้วสัมผัสกับโลหะเย็นเฉียบ สร้อยเส้นเดียวกัน อยู่บนตัวเธอจริงๆ เธอถอยหลัง ลมหายใจสั่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ในกระจก หญิงคนนั้นเริ่มพูดอีกครั้ง เจ้าจะอยู่ได้ไม่นานหากยังไม่คืนความฝันให้ฉัน แสงในห้องสั่นไหว เสียงนาฬิกากลับมาดังอีกครั้ง แต่จังหวะมันเร็วเกินไป เร็วขึ้น เรื่อยๆ เหมือนเวลาในห้องกำลังไหลย้อน อารียาเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นในหัว เธอเห็นภาพแปลกๆซ้อนเข้ามาในจิตใจ ภาพของหญิงคนหนึ่งเดินอยู่ในถนนเก่า ในมือถือกล่องไม้ น้ำตาไหลอาบแก้ม และในเงาน้ำมีใบหน้าของอารียาเอง เธอเริ่มเข้าใจ เธอไม่ได้ฝัน นี่คือความจริงอีกมิติหนึ่ง ที่เธอเคยเป็นหญิงคนนั้น และตอนนี้ความทรงจำของเธอกำลังกลับคืนมา อารียาล้มลงกับพื้น ภาพทุกอย่างหมุนวนในหัว เสียงร้องไห้เสียงหัวเราะเสียงลมหายใจ ผสมกันจนแยกไม่ออกกว่าเสียงใคร เธอยกมือปิดหน้า และในวินาทีนั้น เธอเห็นเงาของหญิงในกระจก เดินเข้ามาช้าๆ จนมาหยุดตรงหน้าเธอ หญิงคนนั้นก้มลง เอื้อมมือแตะหัวไหล่ของอารียา ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง หญิงในกระจกกระซิบเบาๆ ความฝันของเจ้าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แสงในห้องดับวูบ เหลือเพียงเงาเคลื่อนไหวในความมืด เสียงนาฬิกาหยุดนิ่ง ทุกสิ่งเงียบสนิท และในเงานั้นมีเพียงเสียงหายใจของอารียา ที่เริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า เธอยังอยู่ในโลกแห่งความจริง หรือกลับไปอยู่ในความฝันเดิมอีกครั้ง อารียาค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง รอบตัวเงียบสงัด แสงแรกของรุ่งอรุณลอดผ่านผ้าม่านบางเบา ทุกอย่างดูเหมือนกลับมาเป็นปกติ เธอยังคงนอนอยู่บนเตียง แต่ความรู้สึกในอกกลับไม่เหมือนเดิม หัวใจของเธอสั่นเบาๆ เหมือนบางสิ่งในโลกนี้ได้เปลี่ยนไป เธอมองไปรอบห้อง กระจกบานเก่าตั้งอยู่ตรงมุมเหมือนเดิม แต่เมื่อเธอเพ่งมอง ใบหน้าที่สะท้อนกลับมา กลับเป็นเธอในชุดไทยโบราณ ดวงตาสงบแต่เต็มไปด้วยความเศร้า อารียาเดินเข้าไปใกล้ หญิงในกระจกยิ้มอ่อน ก่อนเอื้อมมือขึ้นมาแนบกระจกเบาๆ อารียาทำตาม ปลายนิ้วของทั้งสองสัมผัสกันผ่านผิวกระจกใส ความเย็นไหลเข้าสู่ฝ่ามือของเธอ แต่กลับไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้อ่อนโยน เจ้าคืนความฝันให้ฉันแล้ว น้ำตาของอารียาไหลริน ภาพในกระจกค่อยๆจางหาย เหลือเพียงเงาของเธอคนเดียว สายลมยามเช้าพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นดอกไม้จากสวนลอยเข้ามา เธอยืนเงียบ ราวกับทุกอย่างเป็นเพียงฝันยาวนานที่เพิ่งสิ้นสุด บนโต๊ะเล็กข้างเตียง กล่องไม้เล็กๆวางอยู่ เธอค่อยๆเปิดออก ภายในมีรูปถ่ายเดิม แต่ภาพนั้นเปลี่ยนไป ตอนนี้หญิงในรูปยิ้มอย่างสงบ ไม่มีร่องรอยของความเศร้าอีกต่อไป อารียายิ้มกลับ รู้ในใจว่าผู้หญิงคนนั้นได้จากไปอย่างสงบแล้ว และวิญญาณของเธอได้หลุดพ้นจากความฝันนั้น เธอวางรูปไว้ในกล่อง ปิดฝาเบาๆ แล้ววางมันไว้บนหน้าต่าง แสงอาทิตย์ส่องกระทบไม้จนเป็นประกายอุ่น เธอสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงชีวิตที่กลับมาจริงๆอีกครั้ง ขณะที่เธอกำลังจะเดินออกจากห้อง เสียงนาฬิกาเก่าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ เสียงนั้นสม่ำเสมอ มั่นคง และสงบ อารียาหันกลับไปมองกระจกเป็นครั้งสุดท้าย ภาพสะท้อนยิ้มตอบกลับ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจ เธอรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดได้ปิดฉากลงแล้ว เธอก้าวออกจากห้อง ประตูค่อยๆปิดตามหลัง ทิ้งไว้เพียงเสียงลมแผ่วเบา และกล่องไม้เล็กๆ ที่วางอยู่ข้างหน้าต่าง ซึ่งในยามบ่าย เมื่อแสงแดดส่องผ่าน เงาของหญิงในรูปจะปรากฏขึ้นบางเบา ราวกับกำลังเฝ้ามองการเดินทางของอารียา ในโลกแห่งความจริงที่เพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง